โอเคครับก็กลับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้อยู่กับเกม Minecraft นะครับผมอยู่กับช่อง NamDaeng นะครับผม
Okay.
ก็วันนี้ผมก็จะมาอาสอนอ่าโหลด Minecraft ดีกว่านะสอนโหลด Minecraft แบบเวลาพี่เล่น stream อะครับก็หาเพื่อนเล่นนะครับประมาณ ยี่สิบ คนนะครับแบบเล่นประจนพงประจนภัยนะครับผมก็ลองโหลดตามพี่ได้นะครับผมเดี๋ยวพี่สอนนะทำตามพี่ได้เลยดูดีหน้าโคตรมือนะครับ Minecraft ไปเดี๋ยวสอนโหลดเลยแล้วกันเนาะง่ายๆครับ สามสี่ คลิกเองไปไปดูกันเลย โอเคครับวิธีโหลดนะครับผมน้องๆเข้ามาที่ Google แล้วใช่ไหมครับผมน้องๆก็เขียนว่า T Launcher นะครับผมเขียนตามนี้นะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ใต้คลิปให้นะครับผมก็เข้าไปเสร็จใช่ไหมครับคลิกอันแรกเลยครับผม T Launcher Download นะครับผม Minecraft แล้วก็เข้าไปที่ดาวน์โหลด ที แอล นะครับผมกดปุ๊บน้องๆน่าจะอ่า Windows ใช่ไหมน้องๆกดดาวน์โหลดไปปุ๊บเห็นไหมครับผมปุ๊บเสร็จใช่ไหมครับน้องๆก็อ่ะพี่ข้ามไปถึงติดตั้งเลยนะน้องๆก็กดคลิกเห็นปะครับน้องๆก็กดอันกลางอันกลางอันกลางเรื่อยๆครับ con connect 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 เรื่อยๆแล้วน้องๆก็ติดตั้งเสร็จใช่ไหมครับผมน้องๆก็อ่าน้องๆก็อ่ากดเลือกนะครับผมกดเลือกอันนี้นะอันบนสุดเลยนะครับผมนี่เห็นไหมหนึ่งจุดหนึ่งแปดจุดหนึ่งนะครับผมอันนี้นะครับพี่เล่นเวอร์ชันนี้นะน้องๆนี่พี่เล่นอันนี้นะนี่พี่เล่นอันนี้นะครับผมแค่นี้ครับน้องๆก็กดกดอันนี้ไปกดตรงเนี้ยมันมีปุ่มอ่ะไม่รู้ไม่เขียนว่าอะไรครับกดไปปุ๊บอันนี้คือพี่โหลดเสร็จแล้วนะพี่กดเข้าเกมปกติของพี่เลยเวลาพี่ stream น้องๆก็จะได้เล่นกับพี่แบบผจญภัยแบบอ่าเอาตัวรอดอ่าร้อยวันนะครับผมเอาตัวรอดเนาะนี่เดี๋ยวพี่สร้างเซิร์ฟครับเดี๋ยวพี่สร้างเซิร์ฟแล้วก็มาเล่นด้วยกันนะครับทุกคนเจอกันครับบ๊ายบายเจอกัน